สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับผม วันนี้ผมมีปั๊มจุ่มสแตนเลสนะครับผม สิบสองโวลต์นะครับผมมานำเสนอนะฮะ นี่ครับเป็นของโปโลนะครับผมปั๊มแช่สแตนเลส ชนิดแบตเตอรี่นะครับผมใช้แบตเตอรี่ DC สิบสองโวลต์นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ ตัวปั๊มก็เป็นสแตนเลสผสมกับพลาสติกนะครับผม อ่าตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นอยู่ที่โมเดลครับผม แซด คิว ดี สิบสอง นะครับผม เป็นของโปโลนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ DC นะครับ หรือว่าไฟแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดนะครับผม อ่า ตัวนี้มี head ส่งสูงอยู่ที่สูงสุดอยู่ไม่เกิน สิบสอง เมตรนะครับผม กินไฟก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า ส่วนขนาดท่อท่อส่งตัวนี้ก็หนึ่งนิ้วนะครับผมที่เขาเขียนมา ยี่สิบห้ามิลลิเมตรก็ท่อส่งหนึ่งนิ้วนะครับ ปริมาณน้ำก็จะได้ประมาณอยู่ที่อ่าสี่คิวต่อชั่วโมงนะครับผม นี่ครับ ปั๊มแช่ราคาถูกครับท่านใดสนใจครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับหรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ KTW ไลน์ หกพัน นะฮะ นี่ฮะท่านใดสนใจปั๊มแช่ สิบสอง โวลต์นะครับผมราคาถูกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ครับ